ธรรมบทแปลโดยพยัญชนะภาคที่1หน้าที่ 84 ถึง 86 เริ่มตั้งแต่ปริภาชโก ปัทมปทัตถวยะเมวะสุตวาเป็นต้นไป อันว่าปริภาชก ฟังแล้วซึ่งหมวดสองแห่งบทที่หนึ่งนั่นเทียว ตั้งอยู่เฉพาะแล้วในโสดาปัตติผล อันถึงพร้อมแล้วด้วยในพันหนึ่ง อันว่าพระเถระ ยังหมวดสองแห่งบทนอกนี้ให้จบแล้ว ในการแห่งปริภาชกเป็นพระโสดาบัน อันว่าปริภาชกนั้นเป็นพระโสดาบันเป็น ครั้นเมื่อคุณวิเศษในเบื้องบน ไม่เป็นไปข้างหน้าอยู่ กำหนดแล้วว่า อันว่าเหตุในเรื่องนี้จักมีดังนี้ กล่าวแล้วกะพระเถระว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าท่านทั้งหลาย อย่ายังธรรมเทศนาให้เจริญแล้วในเบื้องบน อันว่าคำมีประมาณเท่านี้นั่นเทียวจงมีเถิด อันว่าพระศาสดาของเราทั้งหลาย ย่อมประทับอยู่ในที่ไหน ดังนี้ อันว่าพระเถระกล่าวแล้วว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ อันว่าพระศาสดาย่อมประทับอยู่ในพระเวฬุวันดังนี้ อันว่าปริภาชกกล่าวแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญถ้าอย่างนั้นอันว่าท่านทั้งหลายขอจงไปข้างหน้า อันว่าสหายคนหนึ่งของกระผมมีอยู่ อันหนึ่งอันว่าความนัดหมายซึ่งกันและกันอันเราทั้งหลายกระทำแล้วว่า อันว่าบุคคลใด ย่อมถึงทัพซึ่งทำอันไม่ตายแล้วก่อน อันว่าบุคคลนั้นจงบอกดังนี้ อันว่ากระผมเปลื้องแล้วซึ่งปฏิญญานั้น พาเอาซึ่งสหายจักมาสู่สำนักของพระศาสดาตามหนทางแห่งท่านทั้งหลายไปแล้วนั่นเทียวดังนี้ หมอบลงแล้วใกล้เท้าทั้งหลายของพระเถระ ด้วยอันตั้งไว้เฉพาะแห่งองค์ห้า กระทำแล้วซึ่งการเวียนรอบ3 ครั้ง ส่งไปแล้วซึ่งพระเถระ ผู้มีหน้าเฉพาะต่ออารามของปริภาชกได้ไปแล้ว อันว่าปริพาชกชื่อโกลิตะ เห็นแล้วซึ่งปริพาชกนั้นผู้มาอยู่แต่ไกลเทียว คิดแล้วว่า ในวันนี้อันว่าสีแห่งหน้าของสหายของเราเป็นราวกะว่าสีแห่งหน้าในวันอื่นทั้งหลายย่อมเป็นหาไม่ได้ อันว่าอมตะ เป็นคุณอันสหายนี้ถึงทับแล้วจักเป็นแน่แท้ดังนี้ ถามแล้วซึ่งการบรรลุซึ่งอมตะ อันว่าปริพาชกชื่ออุปติสสะแม้นั้นปฏิญญาแล้วว่า แน่ท่านผู้มีอายุ อันว่าอมตะอันเราถึงทับแล้วดังนี้ ได้กล่าวแล้วซึ่งคาถานั้นนั่นเทียวแก่ปริพาชกชื่อว่าโกลิตะนั้น ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งคาถา อันว่าปริพาชกชื่อโกลิตะ ตั้งอยู่เฉพาะแล้วในโสดาปัตติผล กล่าวแล้วว่า แน่สหาย ได้ยินว่า อันว่าพระศาสดาของเราทั้งหลายย่อมประทับอยู่ในที่ไหนดังนี้ อันว่าปริพาชกชื่อว่าอุปติสสะกล่าวแล้วว่า แน่สหายได้ยินว่าอันว่าพระศาสดาของเราทั้งหลายย่อมประทับอยู่ในพระเวฬุวัน อันว่าคำอย่างนี้อันพระเถระชื่อว่าอัสสชิผู้เป็นอาจารย์ของเราทั้งหลายบอกแล้วดังนี้ อันว่าปริพาชกชื่อว่าโกลิตะกล่าวแล้วว่า แน่สหายถ้าอย่างนั้นอันว่าเราทั้งหลายจงมาเถิดอันว่าเราทั้งหลายจักเฝ้าซึ่งพระศาสดาดังนี้ ก็ชื่ออันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรนั่นเป็นผู้บูชาซึ่งอาจารย์เทียวย่อมเป็นแม้ในการทุกเมื่อ เพราะเหตุนั้น อันว่าปริพาชกชื่อว่าอุปติสสะนั้น กล่าวแล้วอย่างนี้กะสหายว่า แน่สหายอันว่าเราทั้งหลายจักบอกซึ่งอมตะอันเราทั้งหลายถึงทับแล้ว แม้แก่ปริพาชกชื่อว่าสัญชัยผู้เป็นอาจารย์ของเราทั้งหลาย อันว่าอาจารย์รู้อยู่ จักรู้ตลอด เมื่อไม่รู้ตลอดเชื่อแล้วต่อเราทั้งหลาย จักไปสู่สำนักของพระศาสดา ฟังแล้วซึ่งเทศนาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จักกระทำซึ่งการรู้ตลอดซึ่งมรรคและผล ดังนี้ ในลำดับนั้นอันว่าชนทั้งหลายแม้สอง ได้ไปแล้วสู่สำนักของปริพาชกชื่อว่าสัญชัย อันว่าปริพาชกชื่อว่าสัญชัย เห็นแล้วซึ่งสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นถามแล้วว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลาย อันว่าใครใคร ผู้แสดงซึ่งทางแห่งอมตะ อันท่านทั้งหลายได้แล้วหรือดังนี้ อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นกล่าวแล้วว่า ข้าแต่อาจารย์ขอรับ อันว่าอาจารย์อันกระผมทั้งหลายได้แล้ว อันว่าพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติแล้วในโลกอันว่าพระธรรมเกิดขึ้นแล้วอันว่าพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้ว อันว่าท่านทั้งหลายย่อมประพฤติซึ่งธรรมทั้งหลายอันไม่มีสาระอันเปล่า อันว่าท่านทั้งหลายจงมา อันว่าเราทั้งหลายจักไปสู่สำนักของพระศาสดาดังนี้ อันว่าปริพาชกชื่อว่าสัญชัยกล่าวแล้วว่า อันว่าท่านทั้งหลายจงไป อันว่าเราจักไม่ไปดังนี้ อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นถามแล้วว่า อันว่าท่านทั้งหลายจักไม่ไปเพราะเหตุอะไรดังนี้ อันว่าปริพาชกชื่อว่าสัญชัยกล่าวแล้วว่า อันว่าเราเป็นอาจารย์ของมหาชน เป็นเที่ยวไปแล้ว อันว่าการอยู่โดยความเป็นอันเตวาสิกแห่งเรานั้นเป็นเช่นกับด้วยการเกิดขึ้นแห่งความเป็นคืออันไหวแห่งน้ำในตุ่มย่อมเป็น อันว่าเราจักไม่อาจเพื่ออันอยู่โดยความเป็นอันเตวาสิกดังนี้ อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นกล่าวแล้วว่า ข้าแต่อาจารย์อันว่าท่านทั้งหลายอย่ากระทำแล้วอย่างนี้ดังนี้ อันว่าปริพาชกชื่อว่าสัญชัยกล่าวแล้วว่า แน่พ่อทั้งหลาย อันว่าเรื่องนั้นจงมีเถิดอันว่าท่านทั้งหลายจงไป อันว่าเราจักไม่อาจดังนี้ อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นกล่าวแล้วว่า ข้าแต่อาจารย์อันว่ามหาชน มีวัตถุมีของหอมและระเบียบเป็นต้นในมือไปแล้วจักบูชาซึ่งพระพุทธเจ้านั้นนั่นเทียว จำเดิมแต่การแห่งพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติแล้วในโลก แม้อันว่าเราทั้งหลายจักไปในที่นั้นนั่นเทียว อันว่าท่านทั้งหลาย จักกระทำอย่างไรดังนี้ อันว่าปริพาชกชื่อว่าสัญชัยกล่าวแล้วว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลายอันว่าคนโง่ทั้งหลายในโลกนี้เป็นผู้มากย่อมเป็นหรือหนอแล หรือว่าอันว่าคนฉลาดทั้งหลายเป็นผู้มากย่อมเป็นดังนี้ อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นกล่าวแล้วว่า ข้าแต่อาจารย์อันว่าคนโง่ทั้งหลายเป็นผู้มากย่อมเป็น ชื่ออันว่าคนฉลาดทั้งหลายเป็นผู้เล็กน้อยนั่นเทียวย่อมเป็นดังนี้ อันว่าปริพาชกชื่อว่าสัญชัยกล่าวแล้วว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลายถ้าอย่างนั้นอันว่าคนฉลาดทั้งหลายอันว่าคนฉลาดทั้งหลายจักไปสู่สำนักของพระสมณะผู้โคดม อันว่าคนโง่ทั้งหลายอันว่าคนโง่ทั้งหลายจักมาสู่สำนักของเรา อันว่าท่านทั้งหลายจงไป อันว่าเราจักไม่ไปดังนี้ อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นกล่าวแล้วว่า ข้าแต่อาจารย์อันว่าท่านทั้งหลายจักปรากฏดังนี้หลีกไปแล้ว ครั้นเมื่อสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นไปอยู่อันว่าบริษัทของปริพาชกชื่อว่าสัญชัยแตกแล้ว ในขณะนั้นอันว่าอารามเป็นสภาพเปล่าได้เป็นแล้ว อันว่าปริพาชกชื่อว่าสัญชัยนั้นเห็นแล้วซึ่งอารามอันเปล่า สำรอกแล้วซึ่งเลือดอันร้อน ในร้อยแห่งปริพาชกทั้งหลายห้า ผู้ไปอยู่กับด้วยสหายทั้งหลายสองแม้เหล่านั้นหนา อันว่าร้อยที่สามด้วยทั้งกึ่งทั้งหลายแห่งบริษัทของปริพาชกชื่อว่าสัญชัยกลับแล้ว อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้น ได้ไปแล้วสู่พระเวฬุวัน กับด้วยร้อยแห่งปริพาชกทั้งหลายที่สามด้วยทั้งกึ่ง ผู้เป็นอันเตวาสิกของตน